แขวนพระนอกเสื้อกับชุดศรัทธาบารมีที่ชุดนี้ใช้สร้อยเชือกร่มแขวน3องค์ที่ด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่นแรกเหรียญหยดน้ำร่วมกับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมส่วนด้านหลังเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับ สำหรับหลวงพ่อไปรุ่นแรกหยดน้ำเหรียญนี้ครับ เหรียญรูปไข่ที่ผมเองพิจารณาด้วยผลการสแกนเนื้อโลหะพิจารณาด้วย องค์ประกอบความเก่าที่เราได้เห็นสนิมทองแดงเห็นเม็ดแร่ดินนวลที่ผิวพระสวยงามชัดเจนแบบนี้เหตุผลที่ทำให้มั่นใจ ทั้งองค์ประกอบความเก่าทั้งกับประสบการณ์ที่ได้แขวนบูชายิ่งทำให้ผมมั่นใจถึงบารมีของหลวงพ่อไปที่ผมเองชื่นชอบผมเองนับถือศรัทธา ยิ่งมาจับชุดแขวนอยู่นอกเสื้อแบบนี้ก็สวยงามชัดเจนดีครับสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธา การที่เราแขวนนอกเสื้อแบบนี้เรื่องของเหงื่อเรื่องของกลิ่นอับก็ไม่ค่อยมีครับถ้าสร้อยเชือกร่มแบบนี้แขวนด้านในเสื้อเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของกลิ่นได้ ส่วนองค์ด้านบนที่จับห่วงคู่เนี่ยครับ ผมเองบูชาหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมที่เป็นพระในตำนานอีกเหรียญหนึ่งสำหรับผมเองชื่นชอบแล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อคงการดูการพิจารณาของผมก็ดูเรื่องของผิวพระเรื่องของการขยายดูองค์ประกอบความเก่าดูธรรมชาติของเหรียญส่วนใคร มองใครพิจารณาตำหนิพิมพ์ใช่หรือไม่ใช่ตรงนั้นก็แล้วแต่คนมองคนพิจารณาเลยครับผมเองชื่นชอบผมเองศรัทธาหลวงพ่อแล้วก็ใช้เรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระแบบนี้ครับพิจารณาท่านแล้วก็มีเหตุผลในการที่มั่นใจในการที่จับชุดแขวนบูชาแล้วยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งเชื่อมั่นครับ สำหรับด้านหลัง เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับ เนื้อทองแดงเถื่อนที่อยากชวนดูอยากชวนพิจารณากับคนรักคนชอบคือพุทธศิลป์สวยงามชัดเจนการปั้นหุ่นเทียนการขึ้นหุ่นเทียนที่ต้องบอกว่าสวยงามประณีต ยิ่งเมื่อเราสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเราจะพบว่ามีทองแดง 96% อย่างที่ผมบอกกับหลายๆท่านว่าพระหล่อเนื้อทองแดงท่านเองมีสะสมมากน้อยแค่ไหนสำหรับผมเองที่ตรวจสอบสแกนเนื้อพระผมไม่ค่อยได้เห็นเพราะฉะนั้นเมื่อผมมีแบบนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มั่นใจ ในการที่หยิบพระหลวงพ่อทับแบบนี้มาใส่กรอบใส่ตลับแขวนบูชาผมเชื่อเหลือเกินว่าสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธาเมื่อท่านมีเหตุผล เมื่อท่านมีความมั่นใจในการที่เชื่อมั่นถึงความเก่าความได้อายุเมื่อท่านอาราธนาบูชาขึ้นคอท่านก็จะสบายใจเมื่อมีคนมาทักเมื่อมีคนมาพูดหรือบอกจุดที่จะทำให้ท่านถอดใจผมเชื่อว่าท่านก็จะไม่ได้ฟังคำนั้นหรืออาจจะมองข้ามตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธาอยากบอกว่าหาเหตุผลให้กับตัวเองหาความเชื่อมั่นได้ด้วยตัวเองเพื่อที่ท่านจะได้บูชาอาราธนาขอบารมีหลวงปู่หลวงพ่อคุ้มครองเพราะฉะนั้นฝากมุมมองแบบนี้สำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธา สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ